สบายดีพี่น้อง หลังจากเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเอ้ย เข้าผู้ใหญ่บ้านขึ้นเล้าแล้วกะมาซุมกันอีกพี่น้องเอ้ย
เอานี่ๆ กิน
เพื่อสิ
ข้าว
มาซุมพันข้าวปุ้นพี่น้อง พร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย น้องสาวเลี้ยงอีกแล้ว
น้องสาวมาแต่
มาแต่กัมพูชาบ่
ฝั่งไทย
เอาเลยนิ่มเด้อ
นิ่มมา
มาจัดให้พันข้าวปุ้นปลาเผา
เอิ้นดอกมึงนะห้ามแหละเอ้ย
เอ้ยดอกแหละ กูอยากมาเอิ้น กูทำแหละ
ตุ่มเอาไงขวด
อันนี้ใส่ซื้อ อันนี้ใส่ซื้อคนละเลย
ข้านเฮ็ดหยัง
กินนะ
ข้านเฮ็ดหยัง
ฮะ อย่างอีลอยเบิ่งแถวใน
มาหมูมา
นี่นี่นี่
ให้ไว้ไหน
วิน
ไหน
ให้ไว้ไหน
จับมันมือขึ้น
กระแทกเอาที่ล่าง
เออ ยังมันมา มันแบบ
วิน มึงกินเบิดผู้เดียว เดี๋ยวมึงทำงานมาถึงนะ
เอามาแล้วแม่หมู
ใส่ไข่แล้วมันแซ่บ
เป็นยัง มันก็แซ่บของมันเลย
ได้ยัง แบ่งยังมานี่
แกงเห็ดปวก
ให้ใช้คือบ่เห็นมี
พูนอยู่พูน ฟ้าสีชมพูอยู่กระโตกพูน
บ่
เห็ดปวกบาน วึ่งวึ่ง
ห้อย
มันบาน
มันบ่ได้บานตอนมื้อเช้า
เหี่ยวแตกก้มบ่เลย
เหี่ยวอีกแล้ว นุ่งโซ่งเฮ้ย เมื่อกี้เหี่ยวแล้ว
ลงมาไหมเฮ้ย มาไหมหมู ไม่เผาขังเขานะ ให้แหละมาทางที่
ตูดจอกไปก่อน
แซ่บพี่น้องเอ้ย ซุ่มแซวกันทั้งเพิงพ่อกันเทื่อหนึ่ง
ไอริน เจ้าไปจับหมาแล้ว เจ้าก็มาจับอันนี้ไอรินเด้อ
ไอรินสบายดีป่าลุงนะ
ไปที่ป่าลุงนะไหม เดี๋ยว
ไอ้ผู้วิ่งกระถาแต่ว่าว
เจาะกระตุกมันยังเคย
สบายดีป่าลุงมายัง คือหาให้บอก
จ้ามันน่าเฮ้ย
เดี๋ยว
แจ่วจากเข้ม
ย่าง
จ้า อันนอนมาเจ้าบังเจ้าไป
นี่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 
เอามันเดือดแล้วว่าเนี่ยนะ นี่เขาบอกปักเลยยังไง
บ่มา
เชื่อ
หลานกระทะตก
มาเจาะ
น่าจะกินแกงเห็ด
แหลม
เอาเหนือไปมาเอโต้และ
เอ้า แกมึงสิกินอยู่แกงเห็ดนี่กูสิแบ่งให้
ไปเห็ดปวกยังกินยังอยู่ เอาเด้อ
อยากกินเค้ก
กินแม่เห็ดกันลูก
เออ
น้ำจะกินข้าวบ่
โอเคกินนะ
มาขอป้อนข้าวมา
ดื้อหักว่ะ โอเคอันนี้กินเลย
อืมอืมอืม
เอาเสือกินเลยเหรอ
ปนกัน
ปาดคำใหญ่
ไปตาสวดนะแม่เฮ้ย
มาแล้วไหม ย่ำมันก็มันบอกกินกระถางมัน
มาแม่
อ่า
กินปลาเบิดปลาได้
มันก็นั่งทางคอ
เออ
มาบ้านมาในกล้องดูเอาไป เอาไป เอาไปผม
มึงก็บ่ใส่แต่ละใบหรอ
ใหญ่พวกมันลงปากใส่แต่ละใบ
เอากูเห็ดกับมึงควบทีม
ปลาสวดนะ ปลาสวดกันเอาไว้ ปลาสวดที่ดูแต่คือถ้าเราโอเคยังไงเห็ดนะ ต้องระวัง มันบ่เผ็ดแล้วบ่เผ็ดเลย
แซ่บน้องมาเริ่มมาเริ่ม กินเลยลูก อืม มันก็อย่างอัน
เพชรก็เห็ดข้าวเพชร แล้วหาทานเลย กินเพชร
อืม
ไอ้ดิน นั่งอยู่ซื่อเนี่ย
อืม
ที่หนักผมมา
อืม
อ้วนอ้วน
โดย จุด
มานั่งนี้
มาพี่
กูไปนั่งอยู่ไปแล้วไป
นั่งได้
กินข้าวกับป้อน
อยากกินหน่อยเถอะ
หืม
อยาก
พักตัวร่วมมีแต่โทษละผ้าลายของมันกูขึ้น
ยังเอ้ยหน้าอันไหนอย่าไปเอ็ดเด้อ น้ำไม่นอนบ่กูรู้สึกตาย
น้องไทย ไม่น้องไทย
เอ้ยหน้า
เอ้ยหนาวไป
เอ้ยหน้ามันกินข้าว
ปลาเบิดปลาได้ผมมา
น้ำหมักอ้วนๆคนไหนคนนี้
มันจะสองจอกจอก
ฝัน
เจ๊กจะน้องเลย
กูยังหมักอยู่เลย
อะไรเปลืองงานเลย
อยากกินอ่ะ
ใส่ แล้วก็ใส่แต่เราบ่เฮ็ดเผ็ดยังวะ ก็ใส่แล้วกูใส่ผมจักสามหน่วย แกงเผ็ดจะเต็มหม้อ
เรื่องเป็นคนหมอใส่ผิดทางหมด
อืม
มันเพิ่งจะกินเจอหนึ่งก็แซ่บอยู่นะ พี่แคมกินหลายคนพี่น้องเอ้ย นั่นแหละแซ่บ
กินพร้อมหน้าพร้อมตา
ทีลาผัดหันหลังใส่หมอหันหลังใส่กล้อง
พูด ข้างผู้ ยับไป
อืม
ยับไปผู้
อืม หลังเลย
เอ็ดอือคืออยู่
มันเต็มปาก
อืม มันเต็มปาก บ่เข้ามากเลย
ก่อนเข้า
ใครว่าจะเข้ามาด้วยนะ หนาเขาแล้วเหรอเมื่อ
ด่า ด่า
ก็แล้วกันสูแกงเผ็ดอย่างเดียวบ่เผ็ด
เรากินยังไง
ทำมืดแล้วบ่ทันได้ไปโม่บุญ
แม่แม่แม่อีพ่อ
คือเขาแกงก่อนเผ็ดได้
กินได้หรือไ
เพิ่นมามึงคือบ่แกงเบิดเพิ่นว่า
อืม
แล้วเพิ่นก็เอามาใส่หม้อเพิ่นก็มาจัดการเองเพิ่นบัดนี้
อีแม่
เพิ่นโทรเพิ่มมักพริกเฮาอ่ะ
อืม
บ่
แม่แม่
เอาใส่น่ะสามหน่วยเฮาแกงหน่อยเดียวเพราะว่าบ่ได้อันกันกินบ่เบิดมันเผ็ดส้มเฮาอ่ะเออบ่เผ็ดดอกส้มนะเผ็ดกระเพาะเพิ่นว่าเพิ่นมาน่ะ
อืม พี่มาเก๊ะใจ
ไอรินไอริน
แต่ว่าประเทศ
กูเลิกกินนะ
ไปนางเป้พุ่นน่ะไป
จังเลยตอนเดียวนี่
คอยเลย
ไปนางเป้เฮ้ยมันบอกนะ อืม
ง่าเพิ่นวิลาเพิ่นสิไปกินข้าวอยู่งานแจกเขาเพิ่นน่ะ
อืม
มือต้มกระดูก
ต้มกระดูกกับของย่าง
อยากเวียงเนาะบ่ได้ไปตอนนี้
ย่านเขาคนทำเราเพิ่นสิไปตอนบ่าย
อืมรวมมืดมาก
มืดไปตอนไหนเนาะห้องหึ่นหึ่น
อืม มันดามคือใจขายค่ะ ว่าพอมาแหลงคุมๆนิดหนึ่ง
ข้าวแล่นมาถาม เราก็ลงมาถามว่า
แกงใส่ไฟ
ท่านอยู่บ่
พ่อบอกกินอะไรเดี๋ยวมันกินขมวะ แกงใส่มาแกงใส่ผักสลัด
แกงผักใส่
บ่แพ้นะถาม
แล้วเราใจสิขาดแล้วเล่านะมาดามน่ะ
ทัน
นั่นก็ระวัง
สามวันบ่
แม่ละผักสลัด
อืม
เบิด
มึงกินเลยมึงเคยกินของมึงแต่มันขม
กินเลย มันกินซื่อๆมันก็ขม
แน่ หมดแล้วบ่หามเลย
กินเลยเลย
แม่มันน่ะมากิน
กูคือบ่เคยเห็นว่าซื้อ เนี่ยไก่
เอากินผักสลัดมันเคยกินเคย
เนี่ยไก่กัน ถ้ากระสือมา
กินไก่กันยัง
กระสือมา
กินชิ้นรสมาลอย
สาว สลัดอันนี้ มีคนสลัดสลัดมีคนสลัด
กินไก่
มันคือกัน
คือ มาหาที่ทางกัน
ไม่กินของสลัด อหย่างว่าคุณตำซองมือ
สลัดเขาเคยกินเลย
ตำกับมือทำแดกตำมือมือนะ
เขาก็บ่เคยอีกันมัน
ตำกับ อันนี้มันสลัดมาพร้อมกันของตำเหรอละ
เอาจังหวะนี้สลัดกรอบสลัดแก้วอันนั้นสลัดบ้านธรรมดากับคม
อืม ของแท้
นั่งลูกคุณ
อ๋อชิ้นรสมากิน
สลัดอันนั้นแซ่บกว่าแล้วสลัดผงอ่ะ
ปีกไก่นี่ได้เฮ้ย
มันได้กลิ่นหอมกว่า
แข็งกว่าปกติ คือผักกาดขาวมันจะ
ผักสลัดแกงแบบนั่งหยาบๆแล้วก็
อันนี้ก็พัก มันก็คนละโลกกัน ผ่า มันคนละโลก
จ้างมาได้ว่าหน่อแนวไผดอกชูวิน ว่าแนวทำแหละหัว เบ้ายังกับบุคือ ขี้โง่ไปเบิด
มันคนละอย่างกัน
เลยขี้โง่ไปเบิดเลย
มันคนละอย่าง
อ้าวเอากินบ่
กิน
ร้านกับนาบ่าวบ่คือกันมันคือกันหมดเลย นี่เลยขี้ข้านอาบน้ำมันยังคือกัน
หัว เอื่นให้ทุกคนอะไรลูก
แซ่บๆพี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ย
นาบ่าวกับ
เขาบอกสิขาดแล้ว
ก็กินเป้าไปแล้ว
ตามมาถูกเนาะ
สิไปหาโมบุญโมทานนะพี่น้อง ปอคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย